สบายดีท่านผู้ชม ตอนนี้ข้าพเจ้ายังอยู่ เยาวราชเนาะ ไชน่าทาวน์หลังจากที่ข้าพเจ้าออก เนาะ กินข้าวเนาะ กินข้าวเป็ดฮ่องกงเนาะ อยู่แถวๆนี่แหละแบบชิวๆมาข้าพเจ้าก็ออกย่างมาให้กิน ห้านขาย ห้านขายเป็ด ฮ่องกงนี่เนาะบะหมี่ต่างๆนี่มีหลายห้านอยู่ เขาก็เลือกห้านที่ว่ามันเอาว่า เป็นห้องแอร์เย็นๆเด้เนาะ นี่ก็แม่นว่า มาห้านนี้ก็มีคือกันนี่เนาะ ห้านนี้ก็มีคือกันนี่เป็นห้านชื่อว่า ห้าน เนาะ เชงติมซำ เชงติมซำเนาะ เชงติมซำ นี่ เกี๊ยวซ่าบ่เป็ด ฮ่องกงเป็ดย่างฮ่องกง แล้วก็มีหลายๆอย่าง เนาะ มีหลายอย่างถือว่าเลือกกินได้เนาะ ตามอัธยาศัยเนาะ นี่มีบะหมี่ที่ว่าซื้อมากินบ้านซื้อมาเฮ็ดกินอยู่บ้านก็ได้เนาะ อันนี้แม่น กระเพาะปลาเนาะ กระเพาะปลา กระเพาะปลา นี่เห็นบ่ มีหลายๆอย่างหลายๆแนว เนาะ เลือกกินได้เลยเข้าไปกินอยู่ไหนก็ได้เซินติมซำ เนาะนี่ มีเป็ดย่างฮ่องกงมีหมู ย่างเนาะ นี่ ไปเบิ่งไปนี่แหละครับผู้ชม นี่ถือว่าเพิ่นกำลังปรับปรุงปรับแปลงห้าน อันนี้ก็อีกห้านหนึ่งห้านแป้งหัวเนาะ นี่ก็สามารถกินได้มีเป็ดปักกิ่งคือกันเป็ด ฮ่องกงคือกันเป็ดปักกิ่งนี่บ่มีเป็ดฮ่องกงเป็ดย่าง เนาะเพิ่นขายแบบเป็นตัวเป็นตัว นี่อันนี้มันเป็ดอันน่ะเป็ดตุ๋นเนาะเป็ดตุ๋นไก่ตุ๋น เนาะเป็ดตุ๋นไก่ตุ๋นนี่ นะ เนาะ นี่จะเป็นวัดเด้อ อันนี้เป็นศาล เจ้า เล่งบวย เฮีย เยอะเนาะ ศาลเจ้าเล่งบวยเยอะเนาะถ้าข้าพเจ้าเว้าผิด บ่ถูกต้องก็ ขอโทษขออภัยนำบรรดาท่าน ผู้ฮู้เนาะข้าพเจ้าก็อ่านภาษาไทยเนี่ยบ่แข็งแรงปานใดเนาะ นี่ สิบ่ได้เข้าไปเพราะมันแดดร้อนหลายเข้าไปจักบึดก่อนซั่นน่ะ นี่ท่านผู้ชม <coughs> ສານເນາະ ເພື່ອເຮົາມາເນາະ ໄຫວ້ບູຊາໄດ້. ສ່ວນຫຼາຍກໍແມ່ນຊາວຈີນເນາະ ຂ້າພະເຈົ້າເອງຄືຊາວລາວກໍເລີຍພຽງແຕ່ມາຊົມ ມາຊົມຊື່ໆ ເພາະວ່າແມ່ນບາງເທື່ອກໍອາດຈະເປັນສາສະໜາພຸດເນາະ ຄືກັນເນາະ ແຕ່ວ່າກໍມັນສາສະໜາພຸດມັນກໍມີຫຼາຍນິກາຍເນາະ ອັນນີ້ເນາະ ນີ້ເຂົ້າໄປທາງໃນເນາະ ກໍຊິເຫັນເນາະ ນີ້ເນາະ ອັນນີ້ແມ່ນບໍລິເວນເນາະ ເປັນຕຶກເກົ່າແກ່ ທີ່ວ່າເພິ່ນຍັງບໍ່ທັນໄດ້ທຳການບູລະນະ ຫຼືວ່າກໍ່ສ້າງໃໝ່ເນາະ ມັນມີກົກໂພກົກຫຍັງຂຶ້ນ ຖືວ່າເກົ່າມາໄດ້ບໍ່ຕ່ຳກວ່າ 30-40 ປີເນາະ. ນີ້ນະ ຕຶກເພິ່ນນີ້ກໍແມ່ນສູງບໍ່ຕ່ຳກວ່າສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ ເຈັດ ແປດ ເຈັດແປດຊັ້ນພຸ້ນແຫຼະເນາະ. ນີ້ ເຮົາຈະຊິອ່ານໃຫ້ຟັງເນາະ. ສານເຈົ້າເລັງບວຍ ເລັງບວຍເຢຍເນາະ. ສານເຈົ້າເລັງບວຍເຢຍ ເດີມເປັນສານເຈົ້າແຕ້ຈິວທີ່ເກົ່າແກ່ ຊຶ່ງຜູ້ປະກອບກິດຈະການ ຊຶ່ງຜູ້ປະກອບກິດຈະການຄ້າໃນແຖບນີ້ໄດ້ ອັນນີ້ໃຫ້ຄວາມນັບຖືສັດທາ ຍຶດເປັນທີ່ເພິ່ງ ແລະ ກາບໄຫວ້ບູຊາເພື່ອຄວາມກ້າວໜ້າໃນກິດຈະການຂອງຕົນເອງ. ສານເຈົ້າເປັນອາຄານຫຼັງດຽວ ຂະໜາດຍ່ອມ ສ້າງຕາມແບບສະຖາປັດຕະຍະກຳຈີນ. ສັນນິຖານວ່າໜ້າຈະມີອາຍຸຍາວນານທີ່ສຸດໃນປະເທດໄທ. ທັງນີ້ມີຫຼັກຖານຈາກປ້າຍຈາລຶກຂອງສານເຈົ້າທີ່ຂຽນເປັນພາສາຈີນວ່າສ້າງຂຶ້ນໃນປີພຸດທະສັກກະລາດ 2201 ຊຶ່ງຕົງກັບສະໄໝກຸງສີອະຍຸດທະຍາຕອນກາງ. ຈາກປະຕູໃຫຍ່ເຂົ້າໄປມີອາຄານທີ່ສ້າງເປັນຊົງພູເຂົາຕາມປະເພນີນິຍົມຂອງຊາວຈີນເນາະ. ຊາວຈີນ ມີຫຼັງຄາໃຫຍ່ປູດ້ວຍກະເບື້ອງເຄືອບສີ, ມີມັງກອນປູນປັ້ນສອງຕົວຫັນເຂົ້າຫາກັນປະດັບຢູ່ດ້ານບົນ ແລະ ມີເສົາທີ່ພັນຮອບດ້ວຍມັງກອນປູນເນາະ, ມັງກອນປູນ ມັງກອນ ปูนปั้นตัวยาว ภายในมีแท่นบูชารูป เล่งบวยเยียะ และภรรยาเป็นแท่นประธานฝั่งซ้ายมือตั้งแท่น เทพเจ้ากวนอู และฝั่งขวามือเป็นแท่นประดับ อันราชินีแห่งสวรรค์ส่วนด้านขวาใกล้ประตู ที่ตั้ง อันระฆัง เนาะ โบราณที่สร้างมาแต่สมัยพระเจ้าเตากวงซึ่ง เนาะเตากวงซิ่งเป็นฮ่องเต้ช่วงปลายราชวงศ์ของ ซิ่งของจีน เนาะ นอกจากมีอายุยาวนานกว่า300 ปี เนาะ แล้วความสำคัญของศาลเจ้าเล่งบัวเยียะ ยังอยู่ที่โบราณวัตถุต่างๆเช่น ป้าย โบราณ เนาะ ป้ายโบราณ อัน สามป้ายที่เขียนขึ้นในรัชสมัยพระเจ้ากวงซีฮ่องเต้แห่ง ราชวงศ์ซิงอีกป้ายหนึ่งเก่าแก่ยิ่งกว่าคือป้ายที่เขียนขึ้นตั้งแต่สมัยราชวงศ์หมิง รวมทั้ง ระฆังจารึกชื่อเจินไทจื้อ ที่สร้างขึ้นเพื่อประดิษฐาน ที่ศาลเจ้านี่โดยเฉพาะ เนาะนอกจากนี้ยังมีกระถางรูปพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระจุจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5เก็บไว้ด้วยเนาะอันนี้ เอาเบิ่งตามนี้เด้อนี่ นี่ ธาตุจอมระฆัง ก็มีระฆัง นี่ จุดไว้สาธุสาธุสาธุ นี่ เอาสมพอนิดเนาะ ถือว่า เจ้าก็นี่แหละตึกที่เก่าแก่ที่ว่า มัน ถือว่าหันเฮา หันรักษาไว้แบบอนุรักษ์ก็เป็นที่งามตึกปุกแต่เก่าแก่แต่ว่าลวดลายมันหายไปหมดแล้วเนาะ หายไปหมดแล้วก็ถือว่า ก็สิแม่นทุบทิ่มเฮ็ดใหม่ให้แล้วค่อยสิงามเนาะ อ๋อนั่นแหละ ไปเบิ่งไปท่านผู้ชม เนาะ <coughs> นี่ ถือว่าย่าง3 มื้อก็บ่เบิด เนาะ อันถนนเยาวราชมันมีตลาดเป็นซอยเป็นซอยเป็นซอยหลายๆซอยเนาะ ท่านผู้ชม นี่ เนาะ เราก็พาย่างออกไป ทางนี้แหละเนาะ ย่างออกไป ให้เพิ่นไปก่อนให้เพิ่นไปก่อนคนหลายคนหลาย ย่างตามหลังเพิ่นเอา เนาะ นี่แม่น ขามป้อมต่างๆ นี่ เนาะ มีอาหารขายแบบ สารพัดเนาะ อันนี้มันปลาอย่าง ปลาดาบเข็มโอ้กิโลละ500 บาท บ่เนาะปลาดาบเด้บ่เป็นปลาอินทรีเด้อ ปลาดาบเข็ม อันนี้เป็ดตุ๋นไก่ตุ๋นเนาะ นี่ นี่ ตุ๋นไก่ตุ๋น ถือว่ามีหลายๆเจ้า เนาะแล้วก็ กระเพาะปลานี่ก็มีหลายเนาะ นี่ นี่ซาบัดนี้ซานี่แหละซาแซ่บ ซาเขียวซามะลิ ซาอย่างก็มีอยู่นี่เบิดละท่านผู้ชมนี่นะ ประเภทซาเด้อนี่เด้อ ประเภทซา ซา นี่นะ เจ้ใหม่ เนาะ เจ้เล็กนี่นะ เนาะ นี่เพิ่นขายเนาะ เห็นบ่ ขายไก่จ๋อ ต่างๆ เนาะ นี่นะครับ ถือว่ามีหลายๆ อย่าง ถือว่าเลือกซื้อได้ตามสบาย เลือกซื้อตามสบายเด้อท่านผู้ชม นี่นะ นี่เนาะ ประเภทของแห้ง ประเภทเนาะ ถือว่าแถวนี้ถือว่าเรื่องเป็ดเนาะ เป็ดย่าง เป็ดตุ๋น เป็ดอิหยังถือว่ามีเบิดเนาะ นี่ เดินไปเดินไปท่านผู้ชม ชมไปชมไป ค่อยๆ ชมไป ค่อยชมไป ค่อยชมไปท่านผู้ชม เดินไปชมไป นี่ เดินไปชมไปท่านผู้ชม กระเพาะปลา เป็ดย่าง มีหลายแบบ เป็ดย่าง เป็ดหยังก็มี เป็ดตุ๋นก็มีเนาะ นี่ ชมเบิ่งไป เบิ่งไปท่านผู้ชม กุ้ยช่ายก็มี กุ้ยช่ายก็หลาย อันนี้ถือว่าแม่นเนาะ ผักดอง ผักกาดดองต่างๆ ผักกาดดอง อันนี้บะหมี่แห้ง หมี่แห้ง มีปลาหมึก ปลาหมึกแห้ง แห้งต่างๆ เนาะ อันนี้กระเพาะปลาต่างๆ เด้อ หลวงหลายพายมากกระเพาะปลานี่ นี่ นี่ ปลาเป็นเครื่องดองของดองต่างๆ แม่นว่ามีอยู่นี่ละเบิดนะ เนาะ เอาท่านผู้ชมเบิ่งไปเบิ่งไกล พอดีสิฮอดปากซอยแล้ว
ใช่
อันนี้สา
เอาตัว800 2 ขีด โอเค
สา อันนี้ แม่นเชอรี่เนาะ เชอรี่ พอดีออกมาฮอดปากซอยเนาะ ปากซอยตลาดเก่าเนาะ ปากซอยตลาดเก่านี่แหละ ข้ามแล้วข้ามไปโลดเนาะ ปากซอยตลาดเก่า ศาลเจ้าพ่อม้าเนาะ เยาวราช แล้วก็สิค่อยย่างไป ย่างไปทางนี้เนาะ ย่างไป ย่างไปทางโน้น ชมไปเด้อ ตอนนี้เริ่มรถเริ่มมีหลายขึ้นหลายขึ้น ตอนข้าพเจ้ามาหั่นรถยังบ่ค่อยมีหลายเนาะ อันนี้รถเริ่มหลายขึ้น ผู้คนก็มาเดินตลาดหลายขึ้นหลายขึ้นเนาะ ท่านผู้ชม นี่ คนมาเดินตลาดก็หลายสมควรเนาะ ร้านอาหารเนาะ ติ่มซำ มีเป็ดปักกิ่งเนาะ เป็ดย่าง ร้านอาหาร บะหมี่เกี๊ยวเป็ดย่างหมูแดง95เกี๊ยวปูบะหมี่เป็ดย่างหมูแดง65บะหมี่ปู110เป็ดย่าง80เนาะ นี่เป็ดย่างเดี๋ยวทำสูตรเป็ดย่างเป็ดย่าง ลงไปลงไปท่านผู้ชม นี่แหละเยาวราชเยาวราชในวันอาทิตย์ เนาะตอนเช้าๆ ตอนนี้พอเช้าแล้วเขาเจ้ามาเนี่ย ถือว่า11โมงยังแล้ว11โมงยัง15นาทีแล้วเนาะ เบิ่งไปเบิ่งไปท่านผู้ชมยาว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 โลด หาเก๋าเนาะร้านอาหาร นี่ ไปเบิ่งไป ท่านผู้ชม
走的，不要在这里。
ข้ามทางก็ข้ามได้สบายสบายท่านผู้ชม นี่ ตึกอยู่ตอนหน้า โรงแรม เนาะรอยัลไชน่า นั่นล่ะรอยัลไชน่าทาวน์หั่นแหละ เนาะ ไปเดินไปท่านผู้ชม ไปเดินไป ไปเดินไป ชม เดินไปเดินไป เนาะ ไปชมไปท่านผู้ชม
เขาจอดอยู่ไส
ฮะ
เขาจอดอยู่ไส ไปกินเลยว่าหรือสิให้ข้อยถ่าอยู่นี่
บ่ได้ มันต้องไปถ่าอยู่พุ้น ไปย่างไปนำกัน อุตส่าห์ย่างเอา ออกพุ้นเลยเด้ บ่ได้ออกนี่เด้ อันนี้ไดออน ไอดอล ไอดอล เอา ขอยุติเท่านี้เนาะ โชคดี โชคดี